จังหวัดอ่างทอง คุณพ่อชื่อนายปักชิวแซ่ฉั่ว ส่วนคุณแม่ชื่อนางจุนเซียงแซ่จัง เป็นบุตรคนที่สี่จากทั้งหมด5คน สมรสกับป๊าป๊าเลอพงษ์มหามณีขจร มีบุตรธิดาด้วยกัน4คน นายประกรณ์ฉัตรบริรักษ์ นายธนาฉัตรบริรักษ์ นายพัฒน์ฉัตรบริรักษ์ และหนูลูกสาวของคุณแม่ เด็กหญิงวันใหม่ฉัตรบริรักษ์ คุณแม่จบการศึกษาระดับมัธยมที่โรงเรียนตันติวิทยาคม จังหวัดอ่างทอง และโรงเรียนสมทวินราชดำริ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัย
ครับพอดีเมื่อกี้ วันใหม่จริงๆแล้วมีเรื่องที่อยากจะพูดนะครับแต่ว่าน้องบอกว่า ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณแทนคุณแม่ที่มาร่วมส่งแม่กันเยอะมากๆเลย ชีวิตของผม ผมมีความสำเร็จอยู่หลายเรื่อง โดยที่ ผมทำมัน ลงมือทำ แต่ว่ามี เรื่องที่ ผมภาคภูมิใจมากที่สุดในชีวิต โดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลย คือการได้เกิดมาเป็นลูกของแม่ แล้วผมก็ คิดว่าแม่ก็คงภูมิใจ ที่ ได้เห็นลูกๆทั้ง4คน เติบโตขึ้นมาอย่างดี ส่วนลูกสาวของคุณแม่คนนี้ น้องวันใหม่ คนที่แม่รัก แล้วก็เป็นห่วงมากที่สุด พวกเรา3คนอยากบอกแม่ว่า แม่ไม่ต้องห่วงเลยนะ พี่ชายทั้ง3คนของเขา ดูแลอย่างดีแน่นอน คอยมองจากข้างบนนะแม่ รักแม่นะ รักมากๆขอบคุณครับ
ครับผมก็ ของผมอาจจะยาวสักหน่อยนะครับเพราะว่า อาจจะมีหลายๆเรื่องที่หลายๆคนไม่ทราบนะครับก็อยากจะเอามา แชร์ทุกคนทราบในวันนี้นะครับจริงๆนอกจากขอบคุณแขกทุกคนแล้วนะครับจริงๆต้องขอบคุณคุณหมอแล้วก็ พยาบาลที่โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยนะครับที่ดูแลคุณแม่มาอย่างดีตลอด6ปีนี้นะครับ ครับผมก็ ตั้งแต่เด็กเนี่ย ผมเคยได้ยินคนพูดมาตลอดว่าคนเราอะ อยู่ให้คนรัก จากไปให้คนคิดถึง ซึ่งแม่ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของประโยคนี้จริงๆ แม่เป็นคนที่ ใจดีมากๆนะครับ แม่ชอบช่วยเหลือคนไม่ว่าใครเดือดร้อน มาหาแม่แม่ยินดีช่วยเสมอ แม่ยอมเสียสละ แล้วก็ยอมลำบากได้แทนเลย จนตอนเด็กๆผมเคยสงสัยแล้วก็คุยกับแม่ครับว่า ทำไมแม่ชอบช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ให้โอกาสคนอื่นมากมายขนาดนี้ซึ่งก็ไม่ได้มีคำตอบอะไร นะครับ จนวันนี้ผม ได้คำตอบแล้ว ว่าโอกาสแล้วก็ความช่วยเหลือพวกนั้นกลับกลายมาเป็นความรักที่ทุกคนมีให้กับแม่ของผม ในวันนี้ แม่ที่ผมเห็นว่าเป็นคุณแม่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอยู่ที่บ้าน มีคนรัก มากมาย รวมถึง ทั้งในโซเชียลด้วยนะครับที่มีคนกล่าวถึงคุณแม่แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกผมรู้สึกขอบคุณ มากๆสำหรับกำลังใจเหล่านั้นนะครับ หลายๆคนก็เป็นห่วงคุณแม่นะครับเรื่องอาการป่วยซึ่งจริงๆคุณแม่เนี่ยเขาเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนมากๆนะครับ เขาไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วง แล้วก็ต้องลำบากมาเยี่ยมเขา แม้กระทั่งจริงๆกับพวกผมเองแม่ไม่เคย แสดงความอ่อนแอให้เห็นเลย เพราะว่าแม่จะสอนตลอดว่า ให้เข้มแข็ง ไม่ว่าจะเจอกับอะไรเดี๋ยวมันจะผ่านไป ซึ่งแม่เป็นคนแบบนั้นจริงๆ ผมกับแม่เคยคุยกันนะครับตอนเมื่อนานแล้วช่วงที่คนเริ่มรู้จักแม่ใหม่ๆก็จะมีคำถามที่มาที่แม่บ่อยมากว่า แม่เลี้ยงลูกยังไงให้ลูก แบบเติบโตมาอย่างดี ซึ่งเราสองคนก็จะคุยกันว่ามันจริงๆมันไม่ได้มี ความพิเศษอะไรบ้านผมก็เป็นเหมือนครอบครัวธรรมดาครอบครัวหนึ่งที่เติบโตมาแบบคนทั่วๆไป แต่ถ้ากลับมาถามคำถามนั้นในวันนี้ ผม จะตอบเลยว่าเพราะว่าพวกผมมีแม่เป็น ตัวอย่างที่ดี ในทุกๆแนวทาง เวลามีคนมา ชื่นชมว่าแม่เก่งนะเลี้ยงลูก3คน แม่เลี้ยงลูกยังไงเดินเข้ามาบอกผมว่าเนี่ยมีแม่เป็นต้นแบบในการเลี้ยงลูก ผมภูมิใจมาก ที่ได้เกิดเป็นลูกแม่ แล้วก็ดีใจมากๆที่อย่างน้อยครอบครัวเราก็ได้เป็น ตัวอย่างให้กับครอบครัวอื่นๆนะครับ สำหรับพวกผมเนี่ยแม่ห่วงมากๆแม้กระทั่งในช่วงสุดท้ายของชีวิตเขาเขาก็ยังทำงานหนัก ซึ่งผมก็จะบอกเขาตลอดว่าแม่ไม่มีอะไรต้องทำแล้ว พวกผม ดูแลตัวเองได้เขากลัวว่าวันหนึ่งที่เขาจากไปแล้วพวกผมจะลำบาก เขาก็เลยพยายามจะสร้างทุกอย่างไว้ให้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ แม่สร้างไว้ให้แล้วก็ดีที่สุด ก็คือการที่ผมได้มีพี่น้องที่ดี แม่สอนให้เรารักกันสามัคคีกันตลอด ดังนั้นแม่ไม่ต้องห่วงเลยว่าพวกผม จะไม่วันทิ้งกันแน่นอน นะครับ สุดท้ายนี้ก็ ผมก็คงจะเหงาแล้วก็คิดถึงแม่มากๆเพราะว่า หลายๆเรื่องราวก็อาจจะไม่มีใครมาคอยรับฟังของผมแล้ว ไม่มีใครที่จะเข้าใจผมได้เท่าแม่ที่สุดแล้ว แล้วก็การเดินทางของแม่ในโลกใบนี้มันสิ้นสุดตรงนี้ ผมก็ ขอให้การเดินทางครั้งใหม่ของแม่ มีแต่ความสุขพบเจอแต่แสงสว่างแล้วก็ให้แม่ได้ไปเจอกับป๊าตามที่แม่เคยได้บอกไว้ แล้วก็เชื่อมากๆเลยว่าไม่ว่าแม่จะมองพวกผมทั้ง4คนมาจาก ที่ไหนก็ตามแม่จะต้องภูมิใจ แม่จะอยู่ในใจพัดตลอดไป กลับบ้านเรานะแม่
หนูอยากจะขอบคุณคุณแม่ค่ะ หนูขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่ทำให้ชีวิตหนูดีขึ้น ที่พาหนูมาอยู่ในบ้านดีๆ หนูรักแม่นะคะ แม่เป็นคนที่เก่งที่สุดของหนูเลย แม่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ หนูอยากขอบคุณคุณแม่มากๆ ที่ทำให้หนูมีวันนี้ได้ แม่สอนทุกอย่าง ให้หนูรู้จักดูแลตัวเอง ตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้ว หนูจะทำให้แม่เห็นนะคะ แม่คอยดูหนูอยู่บนฟ้าได้เลย หนูจะทำให้แม่เห็น ว่าหนูจะเป็นคนเก่งเหมือนคุณแม่ คุณแม่มาหาหนูบ่อยๆนะ หนูรักแม่ที่สุดเลยค่ะ หนูขอโทษคุณแม่นะถ้าหนูดื้อ หนูจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังนะ รักแม่ที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่คือนักสู้ ตั้งแต่ที่ผมโตมา แม่ก็สู้ให้ผมเห็นมาตลอด ภาพจำที่ผมเห็นก็คือ แม่ออกจากไปทำอะไร แม่เหนื่อยแค่ไหน จนวันหนึ่งผมได้มาช่วยงานแม่ ผมถึงได้รู้ว่าสิ่งที่แม่ทำอยู่ทุกๆวัน มันโคตรเหนื่อย แต่แม่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวแม่ทำได้ไง ผมก็เคยถามแม่เหมือนกันว่าแม่ทำไหวได้ยังไง ตอนนั้นยังไม่มีวันใหม่ แม่บอกว่า ก็แม่ต้องดูแกะ แม่ต้องเลี้ยงดูพวกแก3 คนไง แม่กลัว สิ่งที่แม่กลัวที่สุดก็คือแม่กลัวตาย เพราะว่าแม่กลัวว่าลูก3 คนจะอยู่ยังไง แต่ว่าต่อจากให้แม่จะเหนื่อยแค่ไหน